อมทั้งเรื่องของเทคโนโลยีเอง รวมถึงฐานความพร้อมในเรื่องของเงินทุน เพื่อจะก้าวต่อในโลกอนาคต ความสำเร็จทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นจากสิ่งเดียวครับ นั่นก็คือการที่เราสามารถเข้าไปตอบโจทย์ลูกค้าของเรา ให้สามารถเพิ่มขีดความสามารถไปอีก next level ด้วยใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนนะครับ และเรานะครับในฐานะที่เป็น Tech Enabler อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องการที่จะเอา Advanced Technology ต่างๆเนี่ยมาช่วยยกระดับทำให้องค์กรต่างๆ มีความสามารถในการดำเนินธุรกิจที่มากขึ้น เราเปรียบเสมือนตัวเองเสมอครับว่าเราเป็น Tech Enabler คือคนที่จะช่วยสนับสนุนทำให้องค์กรต่างๆ Smart มากขึ้น Secure มากขึ้นครับ และสุดท้ายเราจะทำให้ทุกธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และก้าวเข้าไปสู่โลกของดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ และนี่คือหัวใจทั้งหมดครับของเรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ โดยผมจะเริ่มจากความสำเร็จของทางบริษัทในปีที่ผ่านมาก่อนนะครับ จากนั้นผมขอฉายภาพให้ทุกท่านเห็นถึง Future Trend ทางเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามามีผลกระทบกับทุกๆธุรกิจนะครับ และทุกธุรกิจจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อสอดคล้องไปกับมัน และสุดท้ายครับ ผมจะฉายภาพให้ทุกท่านเห็นถึง สองพันยี่สิบสี่ Strategy ของทางบริษัทนะครับ ว่าเราจะสามารถไขว่คว้าโอกาสเหล่านั้นมาสร้างการเติบโตต่อให้กับทาง จีเอเบิล ได้อย่างไรบ้างนะครับ ช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับขณะที่เรากำลังเอาบริษัทเข้า ไอ พี โอ ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับหลายๆท่านในห้องนี้นะครับ และได้นำเรียนว่าการเติบโตของบริษัท จีเอเบิล เนี่ยเราเติบโตเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่มั่นคง โดยเรามีฐานราก และเรามีกิ่งก้านที่สามารถต่อยอดได้แบบก้าวกระโดด เดี๋ยวเราลองดูสิครับว่าในปีที่ผ่านมานะครับ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากฐานรากครับ ที่เราเปรียบเสมือน Core Business ของเรา นั่นคือ Enterprise Solution and Services ในปีที่ผ่านมาครับ เราได้โตอย่างมั่นคงมากๆนะครับ เราโตถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งพอร์ตหลักๆ ในส่วนของฐานรากเนี่ยนะครับ บางพอร์ตมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น Managed Tech Service ครับ เรามีการเติบโตสูงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากความต้องการทาง ไอ ที ที่เพิ่มขึ้นของลูกค้าของเรา หรือจะเป็นพอร์ตอย่างเช่น Digital Business and Application ครับ เราก็เติบโตสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน จากความต้องการในการใช้แอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะวงการธนาคารหรือวงการอื่นก็ตาม หรือแม้พอร์ตทางด้าน Cyber Security นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงทราบอยู่แล้วว่าปัจจุบันภัยไซเบอร์ได้คุกคามชีวิตส่วนตัวของเรา ได้คุกคามชีวิตของบริษัท ไม่มากไม่น้อยจากในอดีต แต่ว่าในช่วงที่ปีที่ผ่านมามันเติบโตเป็นทวีคูณนะครับทำให้พอร์ต Cyber Security ของเราเนี่ยโตถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันในปีที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดูส่วนของลำต้นกันบ้างครับ ส่วนของตอนต้นเราเปรียบเสมือนเป็น Value Added Distribution Solution นะครับ นั่นคือ จีเอเบิล เนี่ยเราเป็นตัวแทนจำหน่าย บริษัทระบบ ไอ ที ใหญ่ๆของโลก อย่างเช่นระบบ Oracle อย่างที่ทุกท่านอาจจะรู้จักกันดีนะครับ หรือจะเป็นระบบ Backup System ที่สำคัญที่วงการธนาคารในประเทศไทยใช้อย่างนั้นแพร่หลาย คือระบบ Veritas ซึ่งในปีที่ผ่านมาครับเราสามารถเติบโตในสัดส่วนนี้ได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ และในปีนี้ครับเราต้องการจะขยาย portfolio พอร์ตนี้นะครับให้มากกว่า ไอ ที Infrastructure Application เราต้องการขยายการเติบโตไปยังที่เราเรียกว่า Advanced Business Application ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังในลำดับถัดไปครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญและเรามีความตื่นเต้นมากๆนะครับ นั่นคือส่วนที่เป็นกิ่งก้านของเราแล้วเราหมายมั่นปั้นมือว่าเราอยากจะโตสัดส่วนนี้เป็นไปอย่างก้าวกระโดด นั่นคือการที่เรามีซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มเป็นของเราเองครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับเราเติบโตสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่เรียกว่าก้าวกระโดดมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Blendata ครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Big Data ในปีที่ผ่านมาเติบโตสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตอย่างรุดหน้าและแบบ exponential นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับจะเห็นว่าต้นไม้ของ จีเอเบิล นะครับ ได้งอกงามไปตามทิศทางที่เราวางไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว และผมมีความภูมิใจที่จะเรียนทุกท่านนะครับว่าในปีที่ผ่านมาทาง จีเอเบิล เอง เราสามารถทำรายได้ของเราอยู่ที่ all time high ตั้งแต่เราตั้งบริษัทมา สามสิบห้า ปีครับ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท และแน่นอนครับว่า backlog หรือยอดขายรอการรับรู้รายได้ของเรานะครับ ก็แตะระดับ all time high เช่นกันครับ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท และการเติบโตลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นการเติบโตที่มั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว เพราะว่าถ้าเราดูสัดส่วนของรายได้ประจำหรือที่เรียกว่า recurring income ของทาง จีเอเบิล นะครับ คิดเป็นสัดส่วนต่อยอดขาย เอ่อ ยอดรายได้รวมนะครับ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ซึ่งแปลว่ารายได้ในทุกๆปีของ จีเอเบิล เนี่ย เราได้ secure จาก backlog ในสิ่งที่เราทำมาจากปีก่อนๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเราสามารถสร้างการเจริญเติบโตต่อเนื่อง เพิ่มยอดขายให้โตแบบก้าวกระโดดในปีถัดๆไปได้อย่างไม่ยากมากนัก อีกจุดหนึ่งที่สำคัญครับ คือ ไอ บี ดี อี ratio ของทางบริษัทครับ แตะระดับที่ต่ำที่สุดครับ อยู่ที่เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่าเท่านั้นเอง ซึ่งก็แปลว่าเรามี room ในการทำ gearing เพื่อนำเงินมาลงทุนในอนาคตได้อีกมากนะครับ และที่สำคัญครับ ปีที่แล้วเราได้ประสบความสำเร็จในการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนนะครับ ช่วงทำ ไอ พี โอ เราสามารถ raise fund มากกว่า หกร้อย ล้านบาท ซึ่ง fund ก้อนนี้ครับจะสามารถมาลงทุนต่อยอดทำ เอ็ม แอนด์ เอ เพื่อการเติบโตแบบ inorganic ของทางบริษัทได้ต่อไป นอกจากเรื่องของ performance ที่ดีแล้วนะครับ หรือเงินลงทุนที่ยังมีเหลือเฟือในการลงทุนในอนาคต ทางบริษัทเองยังให้ความสำคัญกับผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับ ดังนั้นหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ กรรมการของบริษัทได้มีการอนุมัติการจ่ายเงินปันผลนะครับ เพื่อนำเสนอต่อ เอ จี เอ็ม ในเดือนพฤษภาคม อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วถ้าเราดูราคาย้อนหลังกลับไปประมาณ สิบสี่ วันนะครับผลตอบแทนของหุ้น จีเอเบิล อยู่ประมาณเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ ดีพอสมควรเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับชี้ให้เห็นว่าปี สองพันยี่สิบสาม ครับเป็นปีที่ยอดเยี่ยมเป็นปีที่ดีของ จีเอเบิล ในในทุกๆมิตินะครับ และแสดงให้เราเห็นว่าเรามีศักยภาพในการเติบโตต่อ และสามารถคว้าโอกาสในอนาคต เพื่อสร้างการเติบโตในระยะยาวให้กับทางบริษัทต่อไป เราในฐานะ Tech Enabler นะครับ นอกจากเราจะทำให้ทุกธุรกิจเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีแล้วเนี่ยเรายังมีความเชื่อว่าทุกธุรกิจถ้าอยากต้องการเป็น long term winner จะต้องเติบโตแบบยั่งยืน เราเชื่อในสมการที่ว่า sustainable เท่ากับ smart บวก secure และนี่คือเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังต่อไปครับว่า เทรนด์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยทาง จีเอเบิล เราให้ความสำคัญกับทุกๆเทรนด์ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งสองสิ่งนี้ได้ เพื่อทำให้ลูกค้าของเราสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน เดี๋ยวเราลองมาดูเทรนด์ที่เรียกว่า Smart กันก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้นะครับคงไม่เคย ไม่มีใครไม่เคยได้ยินเรื่องของ เอ ไอ นะครับผมเชื่อว่าการที่เราไปไม่ว่าจะทุกๆเวทีงานสัมมนางาน meeting งานแถลงข่าวต่างๆเนี่ยจะมีคำว่า เอ ไอ เนี่ยลอยเข้ามาอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ เพราะในปีที่ผ่านมาครับ Generative เอ ไอ หรือเรียกสั้นๆว่า Gen เอ ไอ เนี่ยได้แตะจุดสูงสุดของ Hype Cycle จากทาง Gartner เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแปลว่า เอ ไอ ครับกำลังจะเข้ามามีบทบาทกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผม และชีวิตของพวกท่านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือในหน้าที่การงานเองก็ตาม ซึ่งก็แปลว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ทุกท่านคงได้ยิน การมาของ ChatGPT นะครับประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนพฤศจิกายน ผมกำลังจะบอกว่าวิวัฒนาการเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเชิงของเทคโนโลยี ซึ่งการเปลี่ยนแปลงลักษณะแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับแต่ว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วสองครั้งถ้าทุกท่านจำได้ในปี สองพันเจ็ด หรือเมื่อประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้วกับการมาของ iPhone และก่อนหน้านั้นครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม กับการมาของอินเทอร์เน็ต World Wide Web ซึ่งถ้าทุกท่านจำได้นะครับว่าชีวิตของเราก่อนมีสมาร์ทโฟน หรือชีวิตของเราก่อนมีอินเทอร์เน็ต กับชีวิตหลังเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยยะ ซึ่งเช่นเดียวกับ การมาของ ChatGPT ซึ่งเรากำลังจะได้เห็นต่อไปในอนาคต และนั่นเป็นอีกสิ่งหนึ่งครับ ที่กำลังจะบอกว่า เอ ไอ จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยทำให้ธุรกิจสร้างความแตกต่าง สร้างความเหนือกว่าคู่แข่งนะครับ โดยการเป็น Smart Organization ซึ่งสำหรับ จีเอเบิล นะครับ เราได้เข้าไปช่วยหลาย ๆ องค์กรครับในการวาง Roadmap ในการวางหา use case ต่าง ๆ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการทำให้ทุก ๆ องค์กรเนี่ยสามารถใช้งาน เอ ไอ ได้จริง โดยเราแบ่ง เอ ไอ ออกเป็น สอง ลักษณะครับ ลักษณะที่ หนึ่ง ผมคิดว่าทุกท่านจะเคยได้ยินได้ฟังมามากพอสมควรนะครับ เราเรียกว่า everyday เอ ไอ เอ ไอ ลักษณะแบบนี้เป็นเทคโนโลยีที่ทุกธุรกิจเนี่ยเอาเข้ามาช่วยเพื่อสร้างประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานให้ดีขึ้น ช่วยลดต้นทุน ช่วยลดจำนวนพนักงาน เพิ่มผลกำไร ไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานใน Back Office แผนกขาย หรือช่วยงานทางด้านโทษทีกับ Front Office แผนกขายหรือ Back Office ไม่ว่าจะเป็นแผนกบัญชี การเงิน Finance เอช อาร์ และอื่นๆก็ตามนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ จะมี เอ ไอ อีกหนึ่งชนิด ที่มีความสำคัญกับองค์กร เราเรียกว่า Game Changing เอ ไอ เอ ไอ ลักษณะแบบนี้นะครับ จะเข้ามาช่วยสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ Product ใหม่ๆ Service ใหม่ๆ อย่างที่องค์กรไม่เคยมีมาก่อน และสามารถสร้าง New S Curve การเติบโตให้กับองค์กรได้ แต่นอกจากนั้นนะครับ บางองค์กรยังสามารถใช้ เอ ไอ ชนิดนี้สร้าง New Core Capability ที่ทำให้เราเหนือกว่าคู่แข่ง และ เอ ไอ ชนิดนี้ครับจะทำให้องค์กรจะเป็น Winner ใน Long Run นอกจากลักษณะของ เอ ไอ นะครับ ทาง จีเอเบิล เองเรายังช่วยให้ทุกธุรกิจเนี่ยมีความพร้อมในการนำ เอ ไอ เข้ามา plug in หรือที่เราเรียกว่า Be เอ ไอ Ready Organization แต่หนึ่งปีเศษๆที่ผ่านไปนะครับ ที่เราได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานกับลูกค้าของเราหลาย ๆ เจ้าเนี่ยเราพบว่าในชีวิตจริงในวันนี้นะครับ องค์กรส่วนใหญ่ยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของ เอ ไอ เพราะการที่จะเป็น เอ ไอ Ready Organization ได้ครับ จะต้องประกอบด้วย สาม สิ่งนี้ครับ สิ่งแรกเราเรียกว่า เอ ไอ Ready Principle หรือมีหลักการที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ ที่ชัดเจนขององค์กร อันที่สองคือ เอ ไอ Ready Data องค์กรจะต้องมี Data ที่พร้อมสำหรับการ plug in การใช้งานของ เอ ไอ และจุดที่ สาม ครับ องค์กรจะต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แข็งแรงที่เรียกว่า เอ ไอ Ready Security เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ เอ ไอ Principle จากข้อมูลของ Gartner นะครับ พบว่าองค์กรเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ครับบนโลกใบนี้ มี Vision Statement ที่เขียนเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการดูนะครับว่าบริษัทที่เรารู้จักองค์กรของเราหรือองค์กรเพื่อนของเรา มีกี่องค์กรครับในวันนี้ที่มี Vision Statement ที่มีคำว่า เอ ไอ อยู่ในนั้น และในเมื่อองค์กรไม่มี Vision แน่นอนครับ องค์กรย่อมไม่มี Vision หรือพันธกิจ และองค์กรนั้นอาจจะยังไม่มีความพร้อมในการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ จุดที่สองครับ เอ ไอ Ready Data อันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าเป็น showstopper ขององค์กรหลาย ๆ แห่งที่เราเข้าไป ทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าจากข้อมูลครับ พบว่ามีเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ครับขององค์กรบนโลกใบนี้ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศครับ ที่พร้อมสำหรับการ plug in ในการเอา เอ ไอ เข้ามาใช้ ซึ่งแปลว่าอีก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ขององค์กรหรือมากกว่านั้นครับ ยังไม่มี Data ที่พร้อมสำหรับ เอ ไอ และนี่แหละครับจะถือว่าเป็น โอกาสขนาดใหญ่หรือ Big Opportunity สำหรับ จีเอเบิล นะครับ เพราะตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปีครับ สิ่งเดียวที่เราทำคือเราต้องการทำให้องค์กรต่างๆ สามารถเป็น เอ ไอ Ready Organization ด้วย service ต่างๆ ที่เรามีครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ที Infrastructure ที่เราเข้าไปช่วยลูกค้าทำให้มันแข็งแรงขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเรามีพอร์ต Data Analytics ครับที่แข็งแรงเข้าไปช่วยทำให้ลูกค้าสามารถใช้งานข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และที่สำคัญที่สุดครับ เรามี Big Data Platform ที่เป็นของเราเองที่ชื่อ Blendata นะครับ ที่สามารถประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ในระยะเวลาอันรวดเร็ว และสามารถทำให้ลูกค้าเราจัดเตรียมข้อมูลเพื่อนำ เอ ไอ เข้ามา plug in ได้ และทำให้เขาเป็น เอ ไอ Ready Data Organization อีกจุดหนึ่งที่สำคัญครับ นั่นคือตัวของ เอ ไอ Ready Security ซึ่งสิ่งนี้นะครับ อาจจะมองว่าเป็น Big Threat เดี๋ยวเราลองดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งครับว่าจาก Gartner นะครับพบว่า เจ็ดสิบ เอ่อโทษนะครับเอ่อเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยเราพบว่ามันจะมี Dark Side ของ เอ ไอ ถ้าองค์กรใช้ เอ ไอ เข้ามามากขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่องค์กรจะจะจะมีเรียกว่า negative feedback ในเรื่องของ เอ ไอ จะมีมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งจากข้อมูลพบว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับของ ซี อี โอ ทั่วโลกเชื่อว่า Cyber Attack ในโลกปัจจุบันเนี่ยเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ทั้งสิ้น แต่ Big Threat ตรงนี้นะครับเราก็ถือว่าเป็นโอกาสของ จีเอเบิล เช่นกันครับ เพราะเรามีบริษัทลูกอย่างที่เรียกว่า CyberGenix ครับที่เราสามารถ provide แบบ end to end cyber security solution ตั้งแต่เราเข้าไปทำเรื่องของ consultancy นะครับ implement security ที่ทำได้จริง แล้วจากนั้นเรายัง keep monitor เอ่อ performance ของเรื่องของ security ให้กับลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อทำให้บริษัทเหล่านั้นหรือองค์กรเหล่านั้นเป็น เอ ไอ Ready Security และนี่คือจุดประสงค์ของ จีเอเบิล ทั้งหมดนะครับที่เราจะทำให้ลูกค้าของเราเตรียมความพร้อมเพื่อจะเป็น เอ ไอ Ready Organization ซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่าโอกาสตรงนี้มีมากมายมหาศาลนะครับ เพราะปัจจุบันนี้เราเห็นองค์กรต่างๆเนี่ยต้องการนำเอาเทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ เข้ามาใช้งาน แต่ก่อนอื่นทุกๆ องค์กรจำเป็นต้องมีความพร้อมในการเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาใช้ จีเอเบิล สามารถตอบโจทย์นี้ได้ อย่างเต็มรูปแบบ อีกเทรนด์หนึ่งที่สำคัญครับที่เราเห็นแล้วกำลังจะมาเป็นเทรนด์ที่ smart อีกอันหนึ่งเราเรียกว่าเทรนด์ของ Advanced Business Application ครับ ในปัจจุบันนะครับไม่เป็นเพียงแค่บริษัทแผนก ไอ ที ในองค์กรที่มีความต้องการต้องการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับ แต่แผนกอย่างเช่น Finance เอง เอช อาร์ Marketing และแผนกอื่นๆขององค์กรเนี่ยต้องการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงานของพวกเขาให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้นแอปพลิเคชันอย่างเช่น เอช ซี เอ็ม อี อาร์ พี หรือ ซี อาร์ เอ็ม นะครับกำลังมาเป็นตัวช่วยและมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้การทำงานของทุกๆแผนกมีประสิทธิภาพสูงสุด เรามาลองดู เอช ซี เอ็ม เป็นตัวอย่างแรกนะครับ เอช ซี เอ็ม ย่อ